ซีนหนึ่ง เทคหนึ่ง วิเคราะห์ฮานอยธรรมดา ฮานอยพิเศษ ฮานอย VIP และลาวสตาร์ งวดประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาแล้วครับ Action สวัสดีนะครับ พี่ๆท่านผู้ชมผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ สวัสดียามเช้ากันด้วยนะครับ กับการวิเคราะห์ฮานอยวันนี้นะฮะ อ่าก็จะมีการวิเคราะห์ฮานอย ฮานอยพิเศษ ฮานอยธรรมดา แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ สวัสดีวันจันทร์กันด้วย วันแห่งการเริ่มต้นการทำงานนะครับ ขอให้พี่ๆทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำงานมีเงินมีทองใช้ตลอดปีนะฮะ คิดสิ่งใดสมปรารถนานะครับ วันนี้วันจันทร์เนาะก็วันแห่งสีเหลืองนะครับ อ่าก็สู้กันต่อไปฮะท่านผู้ชม ชีวิตคนเรานะครับ ต้องมีพลังบวกนะฮะ ต้องคิดบวกเยอะๆนะครับ จะได้มีแรงสู้ จะได้มีแรงแบบดำเนินชีวิตไปได้นะครับ ก็อย่าลืมทำบุญกันด้วยนะฮะ ใส่บาตรนะครับ อ่าแต่ช่วงนี้นะฮะก็ ท่านใดหยุดอยู่บ้านนะฮะ ท่านใดตกงานก็ขอให้ สู้ๆครับ เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปได้นะฮะ ผมคนหนึ่งก็ต้องอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชม แต่ก็สู้กันต่อไปฮะ เราต้องมีทางออกเสมอครับทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะ แต่ก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับ ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตาม ฝากกดติดตามกันไว้ฮะ ช่อง BA นักวิเคราะห์ตัวเลขครับ ท่านใดนะครับ อยากเห็นวิดีโอของกระผมก่อนใครก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่ผมได้นำเสนอแล้วก็แบ่งปันให้ท่านผู้ชมนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันจันทร์นี้นะฮะ เอากระดาษ อ่ะนี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่า มีอันไหนบ้าง อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมเอกสาร เมื่อกี้ผมลืมเอกสารได้ยังไง อ่ะเรามาดูกันครับสำหรับ ฮานอยอ่าปกตินะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตหาเอกสารก่อนเนาะ ฮานอยปกติอ่ะมาแล้ว หนึ่งสี่หกเจ็ดสองครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอย่างนี้นะ พอเมื่อกี้ขออภัยไม่ได้จัดเรียงเอกสารครับ ผลฮานอยเนี่ยหนึ่งสี่หกเจ็ดสอง ออกรอบเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ นี่ฮะ มาวิ่งหนึ่งครับ อ่ะยังพอได้กัน แต่เบิ้ลไม่มาขออภัยจริงๆฮะ หนึ่งสี่หกเจ็ดสองครับท่านผู้ชมสำหรับฮานอย อ่า นี่ครับ แล้วก็เรามาดูอะไรกันต่อครับ ฮานอยพิเศษครับ ฮานอยพิเศษอ่า ห้าเจ็ดสี่นะครับแปดหก สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับห้าเจ็ดสี่แปดหกให้แปดเม็ดเดียวครับมาวิ่งรูทแล้ว อ่ามาวิ่งรูทแปดแต่ถ้าใครเอาหกแปดไปเล่นก็ยังพอได้ครับแต่ถ้าไม่เล่นก็ไม่เป็นไรฮะวิ่งรูทแปด ได้แล้วครับ สำหรับฮานอยพิเศษนะครับ ต่อมานะฮะ ข้อมูลอะไรกันต่อ ฮานอย VIP ครับท่านผู้ชม อ่า เก้าสองห้าสามเจ็ด สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับเก้าสองห้าสามเจ็ด ไอ้เก้าสองห้าสามสองขออภัยครับอ่าวิ่งรูทสองมาแล้วฮะ อ่าสองห้าสองสามนะเด้งบนล่างนะครับสำหรับฮานอย VIP นะครับ สองห้าตรงๆแล้วก็สองสามตัวกลับท่านผู้ชม นี่ฮะของ อ่า ฮานอย VIP นะครับ แล้วต่อมานะฮะ ลาวสตาร์ครับหนึ่งหกศูนย์ เก้าแปด มาวิ่งรูทหกฮะ นี่ครับอ่าขอแสดงความยินดีกันด้วย พี่ๆท่านผู้ชมที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ มาฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นอะไรกันก่อน เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวขอจัดเรียงเอกสารแป๊บหนึ่งครับ เริ่มต้นที่ฮานอย VIP ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เก้าสองห้าสามสองนะฮะ เก้าสองห้าสามสอง ก็มาสองนะฮะบนล่างนะครับ เจาะสองห้าเจาะสองสามนะ ไปดูวิดีโอย้อนหลังกันได้นะครับ วันนี้วันที่สิบเอ็ดมกราคมนะฮะ สองห้าหกสี่ ฮานอย ฮานอย VIP นะครับออกรอบเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ฮานอย VIP จากการวิเคราะห์วันนี้ผมคิดว่าสามแล้วก็สี่นะฮะ ชุดแรกครับ สามสี่ สามเจ็ด สามหกครับ ต่อมานะฮะสี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดครับ แล้วก็สามห้า สี่หนึ่งครับ สามตัวมีอะไรกันบ้างนะครับแปดสามสี่ แปดสามเจ็ด แปดสามหก หลักร้อยเนี่ยให้แปดตัวเด่นให้สามนะครับ การวิเคราะห์นะฮะฮานอย VIP จบลงไปแล้วนะครับ ต่อมาเรามารับชมชุดไหนกันต่อครับเป็นฮานอยพิเศษครับ ห้าเจ็ดสี่แปดหกครับ ห้าเจ็ดสี่ แปดหกก็ให้แปดเม็ดเดียวฮะหกแปดถ้าใครเอาไปเล่นก็มานะ อ่ะ สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกสี่ครับ ฮานอยพิเศษฮะ ออกรอบเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ฮานอยพิเศษผมคิดว่าสามครับ สามหนึ่ง สามสอง สามสี่ หกสี่ หกสาม หกเจ็ด แล้วสองตัวก็จะเป็นสามเจ็ด สามแปดครับ สามตัวนะฮะศูนย์สามหนึ่ง ศูนย์สามสอง ศูนย์สามสี่ หลักร้อยให้ศูนย์ตัวเด่นให้สามนะครับ การวิเคราะห์ฮานอยพิเศษจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผ่านไปสองการวิเคราะห์แล้วนะฮะท่านผู้ชม ต่อมานะครับเป็นฮานอยปกติครับหนึ่งสี่หกเจ็ดสองครับ หนึ่งสี่หกเจ็ดสองก็ให้หนึ่งนะฮะมาวิ่งนะ สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกสี่ ฮานอยปกติครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ฮานอยผมคิดว่าสามครับท่านผู้ชม อ่ะชุดแรก สามเจ็ด สามห้า สามหกครับ สองเก้า สองสาม สองแปดครับ ต่อกันด้วยสามสี่นะฮะแล้วก็สามเก้าครับ สามตัวมีอะไรกันบ้างครับท่านผู้ชม แปดสามเจ็ด แปดสามห้า แปดสามหกหลักร้อยให้แปดนะครับตัวเด่นให้สาม การวิเคราะห์ฮานอยปกติจบลงไปแล้วนะครับ มาครับเรามารับชมชุดสุดท้ายกันเลยนะฮะ ชุดสุดท้ายนี้ได้แก่ลาวสตาร์ครับ หนึ่งหกศูนย์เก้าแปดครับหนึ่งหกศูนย์ เก้าแปดจากการวิเคราะห์นะครับมาวิ่งรูทหกครับ สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกสี่นะฮะ ลาวสตาร์ครับ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ลาวสตาร์ผมคิดว่าวันนี้นะฮะเจ็ดแล้วก็แปดนะครับท่านผู้ชม อ่ะ เจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดแปด เจ็ดศูนย์ฮะ แปดห้า แปดหก แปดสองครับแล้วก็ เจ็ดสาม เจ็ดหกครับสามตัวนะฮะ ห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดศูนย์หลักร้อยให้ห้าตัวเด่นให้เจ็ดนะครับ การวิเคราะห์วันนี้จบลงไปแล้วนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า